แล้วจุดต่อไปก็คือ
มา ก็จะจุดที่สองค่ะก็จะเป็นกวนอู
อ่า
กวนอูก็คืออันนี้จะเป็นซาซัวเต็งก็คือเทพสามภูเขานะคะ
อ่าครับ
ก็คือเกี่ยวกับถ้าเราอยากได้ชัยชนะ
ครับ
ชัยชนะคือลงทุนศาลหรือว่าสอบอะไรเงี้ยราชการมาขอ
อืม เกี่ยวกับการเรียนก็คือได้เหมือนกันก็คือควรจะมาเลย
ใช่ จุดนี้เลย
ใช่ไหมฮะครับแล้วจุดต่อไปด้านในก็
ใช่ มาค่ะก็คือจะเป็นจุดพีคเลยก็คือจะเป็นจุดอาม่า
อ่าอาม่านะครับ
อาม่าอันนี้ก็คือจุดที่สามสามดอกนะคะ
ก็คือองค์เดียวกับเจ้าแม่ทับทิมบางคนก็คิดว่าเจ้าแม่ประดู่ไม่รู้จักแต่ว่าเจ้าแม่ทับทิมคือองค์เดียวกัน
ใช่ค่ะ อ่า องค์อาม่าเนี่ยเหมือนเราสลักมาจาก
ครับ
ไม้ประดู่
อ่า
ซึ่งลอยน้ำมาก็คือประวัติเดียวกันกับเจ้าแม่ทับทิมเราจะปักให้เรียบร้อยนะคะจุดที่สี่ก็จะอยู่ข้างในก็คือจะต้องมี
ครับ ครับ
ทีกงเนาะ
อ่ามีทีกง
ก็คือเจ้าที่เนาะยังไงก็ต้องมีเจ้าที่เหมือนยามหน้าบ้าน
อ่านะครับอันนี้คือเขาเอาเทียนมาถวายกันใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้คือบางตรุษจีนต้องถวายเทียนคู่นะคะเทียนเทียนแดง
เขาเชื่อว่าเสริม
เพราะว่าเสริมแล้วก็ความสว่างไสวให้แบบว่าเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะการงานความรักอะไรก็ตาม
อ่า